สวัสดีครับ วันนี้เจอกับผมอีกแล้วนะครับ ก็ วันนี้มา test รถ โอ้โห คอเขอผมเผิมไปหมดเลย ตอนนี้นะครับก็มาลองเจ้า Monkey นะครับ ตัวนี้เป็น 125 Standard ในเรื่องของลูกสูบเนี่ยยังเป็นไซส์เดิมนะครับ ฝาเดิม วาล์วเดิมนะครับ มี cam 1ตัว ของทาง Project FI นะครับ มี Direct Coil นะครับของทาง Project FI 1 ตัว รวมจนถึง เรือนลิ้นเร่งนะครับ 28 มิลนะครับ จาก 24 มิล ของทาง Project FI เช่นกันนะครับ แต่ว่าหัวฉีด 2 เนี่ยผมยังไม่ได้เปิดโหมดใช้งานนะครับ จะเห็นได้ว่ายังไม่ได้ใช้ ตอนนี้เราใช้หัวเดียวนะครับ น้ำมันเป็น E20 แรงดันนะครับของปั๊มติ๊กนะครับ อยู่ที่ เท่าไหร่เอ่ย ประมาณ 3.5 บาร์นะครับ โทษที 3.5 ตัวรถนะครับ ท่อเป็น NJT นะครับ เป็น NJT ของ MSX นะครับ เดี๋ยวไล่มาทีละจุดนะครับ สเตอร์นะครับ เป็นหน้าเดิมนะครับ หน้าเดิมโซ่ เป็น DID ไซส์ 415 นะครับ หลังเป็นสเตอร์ 32ก็จะมีสายแพรกาวนะครับ แล้วก็แคมปรับองศาได้ แต่ว่าเนื่องจากรถผมนะครับ เป็นชักเดิมทุกอย่างเดิมหมดนะครับ แคมตัวนี้เลยไม่ต้องปรับ เพราะผมใส่แคมแต่งจากทาง Project FI อยู่แล้วนะครับ ไล่มาที่ ลิ้นมืดนิดนึงนะครับ ก็จะ มีพอกบ้างนิดหน่อยนะครับ หัวฉีดจาก Project FI ตัวนี้นะครับ เดี๋ยว ก็เบื้องต้นก็ได้เห็นคลิปไปแล้วว่านั่งขี่นะครับ ได้เท่าไหร่ เดี๋ยวลองไปหมอบดูนะครับ ว่า รถเนี่ยจะเดินได้ดีแค่ไหนลืม ผมเป็น Quick Shifter นะครับ ต่อเกียร์ง่ายขึ้น ไล่มาด้านบนนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ คลัตช์นะครับ เป็นคลัตช์แต่งนะครับ 5 แผ่นละ มือคลัตช์เป็นทาเกกาวะนะครับ การสะบัด ก็ความเร็วระดับ 130 ขึ้นเนี่ยต้องการสะบัดแล้วนะครับ ไล่มาทีละจุดนะครับ มาเดี๋ยวจะถ่าย ให้ดูเลยนะครับ ไปโอเค เดี๋ยวจะเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับ คลิปนี้เท่านี้ก่อนให้ดูเป็นคลิปเบื้องต้นที่ขี่มาเมื่อกี้จะเป็นนั่งขี่ เดี๋ยวจะไปหมอบกันดูว่ามันจะได้เท่าไหร่นะครับ